สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลสั้นๆ แต่สำคัญมากๆเลยครับ เนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำให้ Apple Store ต้องปิดร้านทั้งหมดนอกประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาครับ และมีการประกาศเพิ่มเติมว่ายังไม่มีการกำหนดว่าจะกลับมาเปิดให้บริการอีกทีเมื่อไหร่ครับ ดังนั้นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนในตอนนี้ ใช้งานอุปกรณ์ต่างๆของ Apple กันแบบถนอมๆ ดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะถ้าเครื่องพัง เครื่องมีปัญหา เราจะยังไม่สามารถส่งซ่อมได้ครับ ในประเทศไทยของเราเอง ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ในบางจังหวัดตอนนี้ ก็ปิดให้บริการด้วยครับ เช่น ที่กรุงเทพและเชียงใหม่ สำหรับจังหวัดอื่นๆ เพื่อนๆต้องติดตามข้อมูลด้วยครับ ว่าผู้ให้บริการที่ได้รับการรับรองจาก Apple เช่น iCare iCenter iMedic iServe เปิดให้บริการหรือปิดให้บริการในช่วงนี้ครับ ถ้ายังเปิดให้บริการอยู่ก็สามารถส่งเครื่องไปซ่อมได้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนนะครับ เพราะชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์บางชิ้น ก็ต้องรอจาก Apple เช่นเดียวกันครับ ไม่เพียงเท่านั้น Apple ยังมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมว่า ผู้ที่เคยนำเครื่องไปรับบริการที่ Apple Store ก่อนหน้านี้ จะยังไม่สามารถไปรับเครื่องคืนเพื่อใช้งานได้นะครับ ต้องรอจนกว่า Apple Store กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยครับ แต่ก็มีการรายงานเพิ่มเติมว่า ลูกค้าบางรายได้รับเครื่องที่ซ่อมแซมแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ส่งคืนมาทางพัสดุด้วยครับ ดังนั้นช่วงนี้ใช้เครื่องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งทำเครื่องตก เครื่องพัง หรือเกิดปัญหาที่ต้องซ่อมต้องเข้าศูนย์กันนะครับ แต่ถ้าเกิดปัญหาโดยไม่ตั้งใจ ก็คงต้องรอจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ร้านเปิดแล้วรีบส่งซ่อมครับ ตอนนี้ดูแลทั้งเครื่องและสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับ ฝากเพื่อนๆ กดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันที เมื่อมีคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจในทุกๆวันนะครับ